ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะปรารภกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในปฏิปทาที่ปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอนาคามี สำหรับพระอนาคามีนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้กำลังใจมากสักหน่อย โดยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า พระอนาคามีเป็นผู้มีอธิจิตสิกขา คำว่าเป็นผู้มีอธิจิต ก็หมายถึงว่าต้องมีกำลังฌานสูง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ได้พูดมาแล้วในตอนของพระโสดากับสกิทาคา สำหรับพระโสดาบันนั้นเหมือนกับคนเดินบุกทางป่าคือเป็นทางรก ก็รู้สึกว่าไม่มีความลำบากมากนัก มาถึงสกิทาคามีก็ต้องพบกับช้าง <coughs> ก็พยายามทำลายช้างคือตีช้างให้ช้ำในสี่ขา แต่ความจริงยังไม่ได้ฆ่าช้าง และก็ยังไม่ได้ตัดขาช้าง เพียงแค่ลอบทำลายช้างตีขาให้ช้ำ เป็นอันว่าทำให้ช้างเดินลำบากเข้าหน่อย แต่ถึงกระไรก็ดีช้างก็ยังเดินได้คำว่าช้างในที่นี้ก็ได้แก่กิเลส คือราคะความรักโทสะความโกรธและโลภะความโลภโมหะความหลง มาตอนถึงพระอนาคามีนี่ ไม่ใช่แค่ตีขาช้างให้ช้ำแล้วจะต้องตัดขาช้างทิ้งเสียสองขา ตอนนี้เป็นการลำบากหน่อยเพราะการตัดขาช้างทิ้งนี่ช้างไม่ได้สัตว์เล็กเป็นสัตว์ใหญ่มีกำลังมาก การที่จะเข้าไปตัดขาช้างก็ต้องใช้กำลังสูงต้องพักเพาะกำลังกายให้ดี กำลังกายในที่นี้ก็หมายถึงกำลังจิต ต้องมีความเข้มแข็งพอ เวลาที่จะเพาะกำลังกายก็ใช้วิธีสองประการกล่าวคือ จริยาที่เข้าปราบกามฉันทะโดยตรง นี่หมายความว่าต้องให้กามฉันทะตัวนี้ขาดไปเลย ไม่มีอยู่ในจิต แล้วก็ปฏิฆะคืออารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งทำให้เกิดความโกรธ สองตัวนี้ต้องทำลายให้พินาศไป เพราะนั้นว่าตอนพระอนาคามีนี่ต้องใช้กำลังใหญ่ บางทีพระพุทธบริษัททั้งหลายคิดว่า มันจะยากเกินไปสำหรับท่าน นี่ถ้าหากว่าบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดา ยังไม่ก้าวเข้ามาถึงความเป็นพระโสดาและสกิทาคา ก็จะเห็นจริยานี้เป็นของยาก แต่บังเอิญอารมณ์ของท่านเองเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคามี เป็นอันว่าขาช้างทั้งสี่ขาได้แก่กามฉันทะหนึ่ง ความโลภหนึ่ง ความโกรธและความพยาบาทหนึ่ง ความหลงหนึ่งเบาบางลง เมื่อสภาพเบาบางลงได้ก็เพราะอาศัยที่เรียกว่าใจของเรามีความเข้มแข็งพอ กำลังใจดีขึ้นแล้วจึงทำขาช้างให้เปลี่ยนได้ นี่ในช่วงต่อไปนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะย่องเข้าไปตัดขาช้างสองขายังไม่หมดทั้งสี่ขา เอาแค่สองขาเท่านั้นคือขาที่หนึ่งกับขาที่สาม ขาที่หนึ่งได้แก่กามฉันทะ มีความพอใจในกามคุณห้า ขาที่สามก็ได้แก่ปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจที่เราเรียกกันว่าความโกรธหรือความพยาบาท ได้เรื่องขาสองขานี่ต้องพยายามตัดทีละขา ถ้าไม่ตัดคราวเดียวสองขาดีไม่ดีช้างจะงวงตีตาย พยาสพลาดท่าเสียทีกับช้าง ขาแรกที่เราจะต้องตัด ก็คืออารมณ์หวาน ได้แก่กามฉันทะ ได้ความจริงแล้วในสมัยที่เป็นพระสกิทาคามีกามฉันทะตัวนี้อ่อนเปลี้ยมากแล้ว ถึงกับอารมณ์ที่ปะทะหน้ากัน ไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศ บางทีจะมีความรู้สึกขึ้นมาบ้างก็ดับลงไปง่ายเหลือเกิน ก็เห็นว่าสภาพของคนและสัตว์ที่เราพึงปรารถนามันเป็นของสกปรกไปหมด โดยอำนาจสกายทิฏฐิและอสุภกรรมฐานร่วมกัน นี่ตอนนี้มาตอนสังหารคือเชือดขาขาดไปก็รู้สึกว่าจะไม่หนัก ในการพิจารณาตัวนี้ต้องใช้อารมณ์คู่กันอันนี้ไม่ยาก ถ้ามีความเข้าใจและไม่ยากคำว่าไม่ยากเนี่ยแต่มาหมายถึงว่าตามตำราที่ท่านบอก อย่าไปคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าซะเองแล้วมันจะยุ่ง ที่ว่าไม่ยากก็เพราะไม่มีเรื่องยุ่งมาก แล้วก็จับจุดเฉพาะ หนึ่ง กายคตานุสติกรรมฐาน พิจารณาร่างกายตนเอง พิจารณาร่างกายของคนที่เราต้องการ แต่ตอนนี้คนต้องการก็หายากเสียแล้ว เพราะอารมณ์มันเพลียมาจากพระสกิทาคามี แล้วก็ห้ามหันอารมณ์ทั้งสองรายการนี้อารมณ์ประเภทนี้ได้เหตุสองรายการคือสักกายทิฏฐิ กายคตานุสติพิจารณาว่ากายสกปรกอาการ32นี่หาความสะอาดไม่ได้ เป็นอสุภะหาความสวยสดงดงามไม่ได้เป็นของน่าเกลียด เห็นคนมีสภาพที่เราเคยรัก ก็ว่าทานโทษ อยากจะอาเจียนให้เต็มที ที่ยังเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากสักเท่าไรก็ตามทีรู้สึกสังเวชใจ และสลดใจอย่างยิ่งคิดว่าโอ๋หนอ นี่ช่างอะไรเลยเขาไม่รู้จักความทุกข์ การแสวงหาคู่ครองเป็นการแสวงหาความทุกข์ คู่ครองคู่ใดก็ดีที่อยากเป็นคู่ครองที่สร้างความสุขให้ไม่มีเลย แต่ผู้อย่างนี้คงจะขัดคอกับชาวโลก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเวลานี้พูดกับชาวธรรม ไม่ได้พูดกับชาวโลก เราพูดกับคนที่จะเป็นพระอนาคามี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่พูดนี้ก็เรียกว่าพูดกับพระอนาคามีมรรค คือท่านที่ได้ปฏิบัติถึงสกิทาคามีผลแล้วกำลังจะก้าวเข้าไปสู่อนาคามีผลนี่ท่านเรียกว่าอนาคามีมรรค ท่านอนาคามีมรรคย่อมพิจารณาเห็นง่ายว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี เราก็ดีเขาก็ดี ร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกน่าสีเสียน นึกถึงสภาพร่างกายภายในขึ้นมาทีไรก็เต็มไปอาการที่อยากจะเจียนออกมาซะทันที ยิ่งเห็นคนทั้งหลายแต่งกายสวยสดงดงามเป็นเครื่องหลอกหลอนตา ความรู้เท่าสภาวะความเป็นจริงมันก็เกิด รู้ตัวว่าสิ่งที่ปลอมแปลงเหล่านี้เป็นสิ่งภายนอก มีสภาพเหมือนกับผ้าแพรเนื้อดีมีสีสวย มาหุ้มห่อเอาจาระปัสสาวะสิ่งโสโครกไว้ข้างใน มันเป็นของเต็มไปด้วยความเน่าความเหม็น ได้เห็นไปตามอำนาจของอริยสัจ ว่าร่างกายของคนนี้นอกจากสกปรก ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ร่างกายนี้เป็นบ่อกเกิดของความทุกข์จริงๆหนึ่ง ทุกข์จากความหิว อาหารที่บริโภคเข้าไปทุกวันทุกวันได้มาจากความทุกข์ เพราะได้มาจากความเหนื่อยยากลำบากแสนลำบาก กว่าจะได้อาหารเข้ามาบริโภคแต่ละคำ ก็ทำงานกันเกือบตาย <coughs> ค่าจ้างแรงงานก็ให้เป็นรายเดือน ถ้าทำนาเขาให้ค่าจ้างเป็นรายปี ถ้าทำไร่เขาให้ราค่าจ้างเป็นรายฤดูกาล หมายความว่ากว่าจะเก็บดอกออกผลได้ ค่าจ้างทั้งหลายที่ได้มาจากเงินหยาดเหงื่อแรงงานทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความลำบาก การประกอบกิจการงานเข้ามาเลี้ยงร่างกายที่เต็มไปด้วยความโสโครก ต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้วยเหตุนานาประการ นี่เป็นนั้นว่าร่างกายที่เรามีความหลงไหลใฝ่ฝันอยู่มันเป็นแดนของความทุกข์จริงๆนอกจากทุกข์แล้วก็เต็มไปด้วยความสกปรก อะไรเป็นปัจจัยให้เราทุกข์ เพราะอาศัยความอยากได้ร่างกายของบุคคลอื่นมาเป็นทรัพย์สินของตน อยากได้ร่างกายของบุคคลอื่นมาเป็นคู่ครองของตน เวลาที่อยากได้เข้ามาจิตใจมันเต็มไปด้วยความโง่ ไม่ได้พิจารณาของจริง มักจะดูแต่สิ่งหลอกหลอนภายนอก เครื่องอาภรณ์เป็นเครื่องประดับ เป็นของที่ไร้ค่าของชีวิต กินไม่ได้ป้องกันอะไรก็ไม่ได้ ประดับประดากายดูแพรวๆแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าจะสวยก็คงจะสวย <coughs> ถ้าเราเห็นว่าสวยมันก็สวยเหมือนกัน แต่เราดูค่าของมันในสิ่งที่เป็นเครื่องประดับมันมีอะไรเป็นเครื่องบอกเกิดของความสุขบ้าง เครื่องประดับทุกชิ้นที่ร่างกายต้องการจิตใจต้องการมาประดับร่างกายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ก่อนจะได้มาก็ได้มาด้วยความเหนื่อยยากลำบากด้วยการหาเงินหาทองมาซื้อ กว่าจะได้เงินมาพอแก่การใช้สอยซื้อของทั้งหลายเหล่านั้นก็แสนจะเหนื่อยแสนเหนื่อย เมื่อได้มาแล้วของทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ได้สวยสดงดงามตลอดฤดูกาล ทิ้งไว้ไม่สนใจกับมันเพียงครู่เดียว ความเศร้าหมองก็เกิดขึ้นกับมันความสกปรกก็มาอีก และขณะที่ปกครองอยู่ก็เต็มไปด้วยอันตราย ภัยทั้งหลายก็จะปรากฏจากของที่มีค่าทั้งหลายเหล่านั้น คือของทั้งหลายเหล่านั้นคนที่เห็นว่ามีค่าเลิศประเสริฐเป็นของดีก็เพราะอาศัยความโง่เท่านั้น คนที่เขามีความฉลาดเขาจะไม่มองเห็นของทั้งหลายเหล่านั้นว่าเป็นของมีค่าของเลิศของประเสริฐเป็นของดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ดีมันไม่มีค่าเพชรเป็นของมีค่ามาก แต่ความจริงเพชรก็เป็นแก้วหรือเป็นหินธรรมดาที่มีสีใสเท่านั้น เอามาสวมมาใส่เราเข้ามันไม่ได้สร้างความสุข ที่เราคิดว่ามันดีก็เพราะอาศัยความโง่ ถ้าเพชรนิลจินดามันเป็นของที่สร้างความสุขจริงๆเวลาที่เราหิวสวมลงไปแล้วมันต้องอิ่ม เวลาที่เราป่วยไข้ไม่สบายแต่งกายด้วยเครื่องอาภรณ์อย่างนี้มันก็ต้องหายป่วยมันก็ต้องมีความสุข แต่ความจริงแล้วเครื่องอาภรณ์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอะไรเป็นความสุขมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ได้ช่วยให้เกิดความสุขได้เลย ยิ่งร่างกายไม่ดีเพียงใดความเร่าร้อนใจห่วงใยในทรัพย์สินก็มีมากขึ้น เพราะเกรงภัยอันตรายจะเกิดขึ้นเกรงว่าจะป้องกันอันตรายที่จะเพิ่งเกิดกับทรัพย์สินทั้งหลายด้วยการยื้อแย่งไม่อาจจะไม่สามารถป้องกันได้เพราะร่างกายเราไม่ดี นี่เป็นอนุว่าสิ่งทั้งหลายที่ร่างกายต้องมานี่และใจต้องการนำมาประดับร่างกายมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความอยาก เอาร่างกายของบุคคลอื่นมาเป็นคู่ครองเพิ่มทุกข์มากต้องบริหารเลี้ยงดูต้องเอาอกเอาใจ ยามรัก แม้ที่มองหน้ากันคราวไรก็รู้สึกว่ามีความสุข แต่ว่าอยู่กันไม่นานเริ่มการขัดคอซึ่งกันและกัน ถ้ามองกันจริงๆคู่ครองจะเป็นผู้หญิงก็ตามจะเป็นผู้ชายก็ตาม ถ้าเราไม่ฝืนอารมณ์แห่งความเป็นจริงจะรู้สึกว่าร่างกายของแต่ละบุคคลมีแต่สภาวะสกปรกทั้งสิ้น ที่เรานำมาประคับประคองนี่เราประคับประคองของสกปรก นี่ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นจริงๆและตัวสกปรกทั้งหลายเหล่านี้เรามองเห็นแล้วเรามีความรู้สึกแล้วมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ เวลาที่เราต้องการเราไม่ต้องการความสกปรกเราต้องการของสะอาดของสวยของงาม แต่ท่านได้มาจริงๆกลายเป็นถุงไถ่ที่ห่อหุ้มไปโดยห่อหุ้มอุจจาระเข้าไว้ภายใน เมื่อเรารู้สภาวะความเป็นจริง แต่ใจที่ประกอบด้วยความโง่มันก็ไม่ทิ้งมันยังหวงแหน ฉะนั้นพระอริยเจ้าท่านจึงมองไม่เห็นด้วย เพราะพระอริยเจ้าใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงเสมอ มองร่างกายเป็นทุกข์ตอนนี้เป็นนิพพิทาญาณ มีความเบื่อหน่ายว่ามันสกปรกด้วยแล้วมันก็แถมจะทุกข์กันด้วย ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุข ทีนี้ทำยังไง ขยับใจต่อไปอีกนิดหนึ่ง น้อมเข้าในส่วนของอริยสัจ เมื่อร่างกายมันเป็นความทุกข์อย่างนี้ ร่างกายเต็มไปด้วยความไม่สะอาดอย่างนี้ ถ้าเรามาหลงไหลอยู่ในร่างกายของเราก็ดีหลงไหลในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ก็มาจากอำนาจความอยากเป็นสำคัญ อะไรทำให้เราอยาก กิเลส ความเลวทรามของจิต จิตที่ประกอบไปด้วยความโง่ ไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ทำให้เราอยาก ตัณหา เมื่อกิเลสความโง่มันเข้ามาสิงใจมันเสี่ยมสอนว่าของสกปรกเป็นของสะอาดตัณหาก็ช่วยดึงของสภาวะสิ่งนั้นเข้ามาเรียกว่าความอยาก เมื่อดึงเข้ามาแล้วทั้งๆที่รู้ว่าสกปรกอุปาทานยึดมั่นเข้าไว้ ว่าจะเป็นสภาวะอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเราเป็นของเรา นี่ความโง่ใหญ่มันเข้ามาอีกแล้ว ทั้งๆที่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรกมันมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความทรุดโทรมเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง แล้วก็มีการสลายตายไปในที่สุด ความโง่คืออุปาทาน ยังจะเข้ามาเสี่ยมสอนใจ ว่าสิ่งนี้มันเป็นเราเป็นของเรา อุปาทานมันเสี่ยมสอนใจทำใจให้มัวเมาอย่างนี้และอกุศลคือความโง่มันก็เกิดขึ้นมาในใจ ว่าอะไรก็ตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะพลัดพรากจากเราไปไม่ได้มันกับเราจะต้องอยู่คู่กันตลอดกาลตลอดสมัย รวมความว่าความโง่ใหญ่ที่เกิดขึ้นมาได้เหตุสี่ประการ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารจึงได้ทรงแนะนำว่าจงใช้ ปัญญาคือตาที่สะอาด เข้าไปพิจารณามันหาความเป็นจริง ตาในที่นี้ไม่ใช่ลูกตาเนื้อตาคือใจ วางอารมณ์เดิมเสีย ที่เราเห็นว่าสะอาด น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ มองหาความตามเป็นจริงคู่ครองเก่าๆ ที่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาถ่ายภาพไว้สุดแล้วเต็มไปด้วยความสวยเก๋เวลาแต่งงานกัน ในยามที่เขารักกันเขาไปถ่ายคู่รูปกันไว้ เวลานี้เวลาการผ่านไป 60-70 ปี เราไปขอดูรูปเก่าที่เขาถ่ายร่วมกันไว้นี้กับรูปใหม่ที่ปรากฏเฉพาะหน้า ว่าดูที่ว่ามันเหมือนกันไหม มันมีความสวยสดงดงามมีความสง่าผ่าเผยเหมือนกันไหม นี่ใช้ใจคือปัญญา พิจารณาหาความจริงว่าโอ๋หนอนี่เราโง่ไปสนานแล้วนี่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้งสองท่านนี้ที่มีเนื้อมีหนังเหี่ยวย่น คล้ายๆกับสภาพผีติดเดินได้ จะมองดูจุดไหนก็หาความสวยสดงดงามอะไรไม่ได้เดิมทีเดียวท่านสวยด้วยกันทั้งคู่ เวลาที่จะครองคู่สมสู่อยู่ร่วมกันขณะที่ท่านรักกันก็ดี แต่งงานใหม่ๆก็ดีถ่ายรูปร่วมกันท่านสวย แต่เวลานี้ถ้ามีสภาพเป็นยังไง เนื้อหนังเต็มด้วยความเหี่ยวย่นในตาขาวผมขาวฟันหลอ ดูอะไรไม่ได้เลยไม่สวยสดงดงาม พิจารณาหาความจริงตามนี้แล้วก็พิจารณาต่อไป ว่าสภาวะร่างกายที่เป็นอย่างนี้มันสุขหรือมันทุกข์ เดิมทีเดียวมันก็ทุกข์อยู่แล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ทุกข์ในการบำรุงบำเรอร่างกาย เป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีความทุกข์ในความกระหายความหิวในอาหารความต้องการในกามารมณ์ โดยความนิยมคิดว่าเป็นปัจจัยของความสุข ต่อมาความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันก็มีเป็นอาการของความทุกข์ ตอนนี้แก่เฒ่าเล้าเยลงไปแล้ว ร่างกายที่เคยคล่องแคล่วก็เห็นท่าจะไม่เคยไหวย้ายไม่เคยออก ผมเหลืองก็ไปแลดูเป็นดอกเหลาขาวโพลนในตาก็ฝ้าหูก็ฟางฟันก็หักหลังก็ค่อม หนังก็เหี่ยวย่นร่างกาย สภาวะอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ มันสกปรกด้วย แล้วแถมมันก็ทุกข์ด้วย เราจะเอาใจไปเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไร มองดูไปทีว่าร่างกายนี้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เต็มไปด้วยความสกปรกอย่างนี้ ที่เรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา มันเป็นเราจริงหรือไม่หรือว่ามันไม่ใช่เรา ถ้าเป็นเราจริงเป็นของเราจริง เราเคยคิดบ้างไหมว่าต้องการให้มันแก่ ต้องการให้ร่างกายทรุดโทรม ต้องการความป่วยไข้ไม่สบาย ต้องการความตายในที่สุดเราเคยคิดบ้างไหม ความจริงส่วนใหญ่แล้วเรื่องตายๆนี่คนไม่เคยจะคิดเรื่องความแก่ก็ไม่มีใครต้องการ เรื่องความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีใครมีความปรารถนา แต่ถ้าว่าเราห้ามมันได้ไหม แล้วก็ตอบกันได้ว่าเราห้ามไม่ได้ในเมื่อเราห้ามมันไม่ได้แล้วมันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า แล้วเราจะไปหวังความปรารถนามันเพื่อประโยชน์อะไร ร่างกายประเภทนี้เราถือว่าเป็นผีที่หลอกหลอนเราหนักที่สุด ผีที่เรากลัวที่เรียกกันว่าทิสมานกายเกิดมาในชีวิตหนึ่งอาจจะไม่เคยเจอมันเลย แต่ว่าเจ้าผีคือร่างกายของเราและผีคือร่างกายของคู่ครองนี่มันหลอกเราอยู่ทุกวัน มันแก่ลงไปทุกวันแต่จิตใจเราไม่ยอมรับนับถือว่ามันแก่ มันสกปรกจิตใจไม่ยอมรับนับถือว่ามันสกปรก มันจะต้องตายจิตใจไม่ยอมรับนับถือว่ามันจะต้องตาย ความโง่ทั้งหลายเหล่านี้ขอเชิญให้มันหลีกไปจากใจของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทำใจพิจารณาอย่างนี้อยู่เป็นปกติ จึงกระทั่งอารมณ์จิตเป็นเอกคตารมณ์ เห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดีก็มีสภาพมันเห็นซากศพ มีความสะอิดสะเอียนในใจความปรารถนาในร่างกายของบุคคล ของเราก็ดีของบุคคลอื่นก็ดีย่อมไม่มีในจิต อารมณ์ที่จะคิดปรารถนาต้องการคู่ครองย่อมไม่มีในเราเพราะเรารังเกียจเพราะเห็นคนเป็นศพไปเสียแล้ว ถ้าท่านคิดได้อย่างนี้อารมณ์ใจของท่านจะผ่องแผ้ว ความรู้สึกกระสันในเพศจะไม่ปรากฏในจิตของท่าน นี่เป็นอันว่าอารมณ์นี้ทรงตัว เราก็ตัดขาช้างขาที่สำคัญที่สุดคือกามฉันทะเด็ดขาดไปได้ เป็นอันว่าท่านทรงอารมณ์เข้าถึงความเป็นพระอนาคามีมรรคได้จุดหนึ่ง ยังไม่ถึงพระอนาคามีผล แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาที่จะพูดกันต่อไปมันก็ไม่มีเสียแล้วเพราะว่าเวลามันหมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ฉะนั้นขอบรรดาท่านประสงค์นิกรพระโยคาวาจรทั้งหลาย จงทรงกำลังใจใคร่ครวญพิจารณาเหตุผลตามนี้ ให้จิตของท่านเข้าถึง ให้จิตของท่านเข้าถึงนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในร่างกายด้วยอำนาจของปัญญา จนกว่าจะได้ถึงกาลเวลาอันสมควร